โยบาย สิบสอง ประการ ผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการพัฒนาระบบการฝึกนักศึกษาทางทหารนะครับ ให้เป็นไปในมาตรฐานเดียวกัน กรมยุทธศึกษาทหารบก จึงได้มีการจัดการแข่งขันฝึกทหารใหม่ประจำปีนี้ณที่ตั้งหน่วยทหารทั่วประเทศ เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณระวีวรรณสมรภูมิครับ
หน่วยทหารที่เข้าแข่งขันมี แปด หน่วยด้วยกัน จากกองทัพภาคกองพลทหารม้าที่สองและกองพลทหารปืนใหญ่ โดยทั้งหมดเป็นทหารใหม่ที่เพิ่งเข้าประจำการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยจะถูกทดสอบสมรรถภาพของร่างกายและความรู้ทางยุทธวิธีทางทหารใน หก สถานี มีคณะกรรมการ สี่สิบ คนลงตรวจสอบให้คะแนนในแต่ละพื้นที่แข่งขัน
การทหารนะครับเป็นอาชีพที่ต้องทำการรบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการยิงปืนนั่นก็คือหัวใจของทหารนะครับ ถ้าทหารไม่มีความแม่นยำในการใช้อาวุธนะครับ ก็ถือว่าเป็นทหารที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกสถานีนี้เป็นการฝึกทักษะทหารในการยิงปืนทั้งความแม่นยำมีสมาธินะครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ
รู้สึกไงบ้างคะหลังยิงเสร็จแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แต่ว่าทางกองพลทหารปืนใหญ่เนี่ยก็มีการฝึกซ้อมเป็นประจำอยู่แล้ว คือพวกเราปฏิบัติตามที่พวกเราฝึกซ้อมนะครับ การยิงการอะไรก็เล็งตามที่เราฝึกซ้อมฝึกสอนมานะครับสำหรับผลคะแนนจะออกมาเป็นไงก็วันนี้พวกเราทำดีที่สุดแล้วครับ
พอได้เข้ามาอยู่ในกรม กรมพลรบป่าไม้ กรมรบพิเศษที่หนึ่ง ภายในเวลาสองเดือนที่เข้าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ รู้สึกตัวเองมีระเบียบวินัยขึ้นครับ รู้สึกดีครับ
กองทัพบกจะจัดการแข่งขันแบบนี้เป็นประจำทุกปี เพื่อให้ทหารใหม่นำความรู้ทางทหาร ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติที่ได้รับจากการฝึก มาใช้ในการแข่งขัน เพื่อโชว์ศักยภาพ และถือเป็นการพัฒนาขีดความสามารถ อันจะนำไปสู่ปฏิบัติการทางยุทธวิธี ตามภารกิจที่ได้รับ หรือหากมีการรบในอนาคต รวมถึงทหารใหม่เหล่านี้ยังสามารถนำเรื่องระเบียบวินัยและทักษะต่างๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หลังปลดประจำการได้อีกด้วย ราวิวรรณสมรภูมิ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน